สวัสดีครับท่านผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนที่ตายไปแล้วแต่กลับปรากฏว่า คนที่ตายไม่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นได้เพราะเหตุอะไรที่นี่มีคำตอบ เมื่อทำบุญทำกุศล เสร็จแล้ว เวลาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หลายต่อหลายคนเลย มักจะนิยม ใช้ คำกล่าวอุทิศแบบยาวๆโดย อุทิศส่วนกุศลให้แก่ ดวงจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกเทพพระบุตรเทพธิดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ไล่มาจนกระทั่งญาติพี่น้องแล้วก็จบท้ายด้วย รายชื่อคนตายมีคำว่าเป็นต้นด้วยมีนายนั่นนางนี่เป็นต้น อย่างเงี้ย พอจบท้ายแบบนี้แล้ว มันแสดงให้เห็นว่า กว่าที่บุญกุศลจะตกมาถึงแก่คนที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งตายใหม่ๆซึ่งเป็นญาติของเราตายใหม่ๆนั้น นะครับบุญกุศลก็ถูกแจกจ่าย ให้แก่ดวงจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์หรือว่าญาติผู้ล่วงลับไปแล้วก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับดังนั้นจึงเป็นไปได้ ว่า คนที่ตายไปใหม่ๆที่เราพยายามจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เขานั้น เขาอาจจะไม่มีทางได้รับเลย เพราะมันอาจจะไม่ตกถึงมือของเขาก็ได้บุญกุศลอันนั้นหรือไม่ถ้าตกถึงมือเขาก็น้อยนิดเต็มที นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงที่จะนำมาบอกท่านทั้งหลายให้ทราบโดยทั่วกัน จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับผมเขาจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเต็มที่เวลาเราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่ ผมแนะนำให้ อุทิศเจาะจง คนเดียวไปเลยนะครับผมจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ตามที่ตายไปแล้วเราเจาะจงเลยไม่ต้องให้คนอื่นถ้าทำแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ